สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาร้องเพลงที่มีชื่อว่า ไสว่าสิบ่ถิ่มกันนะคะ ของคุณก้อง ห้วยไร่ อย่าถิ่มกันไปไสเด้อ สัญญาเด้อ อยู่นำกันเด้อ ฮักกันมาแต่โดนแล้ว บ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจั่งใดคือมาเป็นหลายต่าง สิบสิห่าง หรือซาวสิห่าง สิจับมือกันย่างว่าซั่นว่า หัวใจสวอยอ้ายบ่หัวซา บัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจ ไสว่าสิมีแค่เฮา น้ำตาพังลงยาวยาว ย้อนผู้บ่าวเปลี่ยนใจให้จนเซ บ่คิดบ่ฝันว่าฮักสิฮ้างสิเพ สะเลเตดอกนี้ไร้กลิ่นหอม เฮ็ดจั่งใดหัวใจบ่พร้อม หรือต้องยอมฮับความเป็นจริงอีหลี ให้สาเด้อ ให้ตายมื้อนี้ ให้คนที่ลืมสัญญา ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันและกัน ไสว่าสิฮักแพงกัน ไสว่าสิมีกันตลอดไป ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ไสว่าสิมีกันเรื่อยไป ไสว่าสิบ่แบ่งใจ ไสว่าสิมีแค่เฮา อย่าถิ่มกันไปไสเด้อ บ๊ายบาย